ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ประวัติศาสตร์ต้อง จารึกไว้นะครับว่าความพยายามของพี่น้องประชาชนได้รับการตอบสนองโดยนักการเมืองของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสภาล่างหรือเป็นสภาสูงนะครับเป็นการยืนยัน ว่ารักก็คือรักในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นประเทศแรกๆในเอเชียที่ยืนยันในหลักการนี้นะครับว่าสิทธิในการที่จะอยู่ร่วมกันสิทธิที่จะวางแผนชีวิตร่วมกันสิทธิที่จะวางแผนครอบครัวร่วมกันสิทธิที่จะ ตัดสินใจในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิตที่เคยอยู่ร่วมกันมาสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเพศสภาพนะครับสามารถ พิสูจน์ให้เห็นได้ว่า รักก็คือรักไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ผมว่าที่ต้องภาคภูมิใจมากกว่า ที่ได้ทำมาก็คือมันเป็นสิ่งที่กำลังบอกนะครับว่าในช่วงที่การเมืองหดหู่ขนาดนี้นะครับในวันที่เกิดขึ้นนี้มันมีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นนะครับมันคือการเมืองแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีอะไร ยิ่งใหญ่ไปกว่าเจตจำนงของพี่น้องประชาชนแล้วที่เราเคยคุยกันน่าจะเป็นช่วงปลายปีที่แล้วบอกว่าเราทำได้แน่นอนไม่ว่าการเมืองจะเป็นยังไงนะครับ มันก็ทำได้จริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นครับว่าการเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ยังเป็นไปได้อยู่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาว แอล จี บี ที ทุกคนนะครับที่เป็นแรงผลักดันให้นักการเมืองทุกพรรคแล้วก็เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เราต้อง ร่วมกันนะครับไม่ให้เขาแบ่งแยกกันอีกต่อไปเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง unite แต่ว่าไม่ใช่ divide แล้วก็ให้ให้สิ่งต่างๆที่ยังเป็นงานที่เรายังต้องทำเนี่ยอีกเยอะนะครับถึงแม้ว่ากฎหมายผ่านก็อาจจะไปถึงเดือนสิงหาเดือนกันยาก็ยังมีกระบวนการอีกมากมายที่ พวกเราพรรคก้าวไกลก็จะพยายามตามทำตามให้สุดท้ายนี้ครับสิบแปดมิถุนายนสี่ปีที่แล้วก็เป็นเป็นเป็น วัน ที่พรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้นนะครับรวมถึงครูก๊อฟธันวาลินที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วกับสสธันที่ไม่ได้อยู่ที่นี้นะครับเป็นคนยื่นกฎหมายไปเมื่อ สี่ปีที่แล้ววันนี้สิบแปดมิถุนายนสี่ปีให้หลังก็ผ่านเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเป็นทั้งวันเริ่มต้นนะครับแล้วก็วันที่เรา เฉลิมฉลองชัยชนะไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ